เฮ้ยถ่ายรูปเหรอ ให้ฉันถ่ายด้วยสิ เอาล่ะ มองกล้องนะ โอ้ไม่นะ มามาเราต้องถ่ายอีกรอบนึง เอาล่ะ คราวนี้ต้องออกมาดูดีแน่ อะไรเนี่ย มันเป็นไปได้ยังไงอะ ฉันดูแย่ขนาดนี้ได้ไงอะ มา อีกรอบนึง โอเค คราวนี้ต้องออกมาดูดีแน่ โอ้ไม่นะ ถามจริง โอ้ฉันกินช็อกโกแลตหมดแล้ว โถเอ้ย ดูเหมือนจะหมดเกลี้ยงเลย แย่จังคงต้องไปซื้อเพิ่มอะนะ เงินก็มีไว้ใช้นี่นะ ขอบคุณที่มาอุดหนุนเราวันนี้นะคะ โหเอ้ยแถวยาวชะมัด โอ้เยี่ยมเลย ดูเหมือนฉันจะเป็นคนถัดไป คุณซื้อแค่นี้เองเหรอ ใช่ แค่นี้แหละที่ต้องการน่ะ ยกมือขึ้น นี่คือการปล้น เอาเงินมาให้หมด เร็วเข้า เฮ้ย เอาขนมนั่นมาด้วย ไงงี้ล่ะวันสวยชัดๆ นี่ครับคุณ ไหนดูซิ เอามิลก้าบาร์ค่ะ เอารสไหนดีครับ โอ้เอ่ม อันนี้หรืออันนั้น เอ่อ อันนั้น ใช่ อันนั้นชัวร์ๆเลย มันต้องอร่อยแน่เลย อะไรน่ะ ไม่มีทาง ฉันเพิ่งได้รางวัลหนึ่งหมื่นดอลลาร์ เย้ เชื่อฉันไหมล่ะ วันนี้ดวงพุ่งจริงๆ โอ้พระเจ้า คุณโชคดีจริงๆ และคุณคนนี้เพิ่งได้รับรางวัลหนึ่งหมื่นดอลลาร์ในร้านของเราไป ได้เวลาตื่นแล้ว เย้ ข้างนอกดูสวยจัง วันนี้ต้องออกไปทะเล โอเคมาดูกันอยู่ไหนนะ โอ้ย เอ้ย อยู่นิ่ง ๆ เลยนะเจ้าฝา เรียบร้อย ลืมลูกบอลชายหาดไม่ได้เลย ได้เวลาออกไปใช้เวลาสนุกๆใต้แสงแดดแล้ว อ้าวเราคอยวันแบบนี้มานานละ ฮะ อะไรเนี่ย ฉันเปียกหมด โอ้ทำไมลมแรงขนาดเนี้ย โอ้ย ฉันแค่ต้องไปชายหาดเดี๋ยวทุกอย่างก็ดีเอง ฮู้โอเค ไปแล้วนะ ทำไมฝนถึงตกใส่ฉันล่ะ เอ้ย สงสัยได้เวลากลับบ้านแล้วล่ะ อย่างน้อยไปอาบน้ำก็คงทำให้รู้สึกดีขึ้นน่ะ หา อะไรเนี่ย ทำไมน้ำไม่ไหลอ่ะ ข้างนอกน้ำฝนเยอะแยะ แต่ในนี้ไม่มีน้ำเหรอเนี่ย เดี๋ยวนะ ฉันน่าจะใช้โชคร้ายของฉันให้เป็นประโยชน์ โอ้ทีงี้ละหยุด เดี๋ยวกลับมาแล้ว ไม่เอานะทำไมวันนี้ถึงแย่อย่างเงี้ย เฮ้ย ฉันว่าคงต้องใส่แจ็คเก็ตอะ ได้เวลาเผชิญกับฝนตกแล้ว เอ้ย น่าเบื่อจัง แต่มันอาจจะหยุดก็ได้นะ โอ้ yes มันหยุดจริงๆด้วย ลาก่อนแจ็คเก็ต โอ้ว้าว ตอนนี้ฝนตกเป็นเงินแทน อู้เธอคิดว่าคนนี้เป็นไงอะ อืม ฉันคิดว่าได้อยู่นะ เอาละถึงตาฉันเลือกบ้าง ฮู้คนนี้หล่อนะ ว่าไหม เอาละนะ ตื่นเต้นจัง เอาละเราไปเตรียมตัวกันดีกว่า เปลี่ยนชุด อู้เธอดูน่ารักสดใสจัง โอ้คู่เดทของฉันแน่เลย หวังว่าเขาจะน่ารักนะ เฮ้ย ฉันมารับเธอน่ะ ว้าวเขาน่ารักจัง เธอโชคดีแฮะ ไปดินเนอร์กันเถอะ เธอต้องสนุกมากแน่ๆเลย <laughs> หวังว่าคู่เดทของฉันจะน่ารักนะ โอ้เขามาแล้ว โอ้ <laughs> เขาดูไม่เหมือนในรูปเลยแฮะ เป็นคนเดียวกันแน่เหรอเนี่ย ฉันว่าก็ดูคล้ายๆอยู่นะ ไง โอ้ว้าว ฉันเอาดอกกุหลาบมาให้เธอน่ะ โอเค บาย เอ่อ เพิ่งเกิดอะไรขึ้นน่ะ ช่างเหอะ ว้าว น่าทึ่งสุดๆเลย ฉันต้องถ่ายรูปสักหน่อยแล้ว นี่จะต้องเป็นจานโดนัทที่สวยที่สุดแน่ๆ โอ้ย ไม่มีรูปไหนออกมาดูดีเลยอะลองถ่ายมุมสูงหน่อยแล้วกัน โอ้ไม่ โทรศัพท์ฉัน เออหยุดเดินเหยียบมือถือฉันสักที โทรศัพท์งี่เง่านี่มาจากไหนน่ะ เออ ระวังหน่อยสิ อะไรเนี่ย ไม่ใช่บอลฉันสักหน่อย ไม่นะโทรศัพท์นี่ทำซีเรียลฉันเลอะหมดเลย โอ้หวังว่าจอจะยังไม่แตกนะ โอ้ว้าวยังโอเคอยู่เลย โอ้โล่งอกไปที ทำธุระสักหน่อย โอ้เฮ้ยโทรศัพท์ฉัน เฮ้ยแล้วจะเอาออกมาได้ยังไงเนี่ย ถุงมือยางนี่น่าจะช่วยได้ แต่ก็ยังหน้าแหวะอยู่ดีอะ โอ้เอ่อเฮ้ย เอ่อเอาแบบนี้ไหมฉันไม่เห็นอะไรเลยนะ โอ้ยสถานการณ์แย่ลงเรื่อยๆแล้ว เร็วสิออกมาเอ้ย โอ้ยกว่าจะออก โอ้ยตายจอแตกหมดแล้ว โอเคผมดูดีละพร้อมจะลงมือแล้วได้เวลาลงคลิปเต้น TikTok อันใหม่แล้ว เธอไม่ได้มองเลยได้โอกาสแล้วแค่ต้องหยิบเงินเธอออกมา โอ้พระเจ้านั่นใครอ่ะเออเดี๋ยวก่อนสิฉันรู้จักเธอนะไง ฉันเองเจคไงโอ้แป๊บหนึ่ง นี่ไงโอ้พระเจ้าเจคเฮ้ยเธออยากช่วยฉันถ่าย TikTok ไหม หนึ่งสองสาม เยี่ยมเลยไม่เคยมีใครมีขโมยอยู่ในคลิป TikTok แน่ๆ ฮึมเป็นคลิป TikTok ที่ยอดเยี่ยมสุดๆขนมต้องช่วยฉันได้แน่นอน อมยิ้มนี่น่าจะใช้ได้นะ โอ้พระเจ้าไบรอันเพิ่งมานั่งข้างๆฉัน เฮ้ยเป็นไงมั่ง โอ้เออดีค่ะ ก็ดีไว้เจอกันนะเฮ้ยเขาขโมยโทรศัพท์ฉันใครใครก็ได้ช่วยจับเขาที อืมชอบเฟรนช์ฟรายกับซอสมะเขือเทศจังแน่นอนของว่างสุดเลิศ หมดละล้างจานดีกว่า เอาล่ะบีบฟองน้ำ ใบสุดท้ายแล้วดีมาก ฉันฝากด้วยนะ ขอบใจนะที่ช่วยล้างให้ฉันด้วยอ่ะ เฮ้ยบอกว่าล้างให้แค่จานนะ โอ้ยล้างให้ก็ได้ เอ้ย อะไรของเขาเนี่ย ฉันก็ต้องล้างให้หมดนี่แหละ ถึงจะเสร็จ โอ้ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว ได้เวลาปล่อยแมลงออกมาแล้ว สนุกแน่คราวนี้ รู้อะไรไหมใส่ลงไปให้หมดเลย <laughs> ฮ่ามีแมลงอยู่ทุกที่เลย ฉันไปก่อนละทีนี้ โทษนะ ฉันยังล้างไม่เสร็จแต่มีธุระ ไปหาที่ซ่อนก่อนดีกว่า จะได้รอดู โหยไม่อยากล้างจานพวกนี้เลยอ่ะ เฮ้ย รีบๆล้างให้เสร็จๆไปดีกว่า <gasps> แมลง มีแมลงด้วยอ่ะ เออ แมลง แมลงเต็มไปหมดเลย ฉันจะทำยังไงดีอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันของปลอมนี่นา เฮ้ย ฉันเห็นนะเธอ ตลกมากไหมฮะ โทษนะ เห็นก่อนละ